130 บาทครับ แท้ 100% สุดยอด สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมพ่อค้าทิวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พ่อค้าทิวก็ไปเดินโรงเกลือมานะครับ เจอ Yeezy ในราคา 130 บาทครับผม นี่เลยครับ คู่ที่ผมไปได้มาครับเป็น Yeezy 380 นะครับ เป็นเอเลี่ยนนะครับ ตัวนี้ไม่มี soft มาครับ แต่ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วครับ Yeezy แท้ในราคา 130 บาทนะครับ แบงค์แดงกับแบงค์สีฟ้ายังมีทอนอีกนะครับ พื้นยังเต็มๆอยู่เลยนะครับ คือใส่ใช้งานได้ปกติอีกยาวๆครับ เดี๋ยวผมหา soft แทนมาเปลี่ยนให้นะครับ คู่นี้ก็จะใส่ใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ตัวนี้ได้มาในไซส์ 40 25 เซนนะครับ ราคา130 บาท ไม่ต้องคิดเยอะแล้วครับ แจมนะครับ Yeezy แท้ 130 บาท เมื่อก่อนนะครับ 1,300 1,400 ยังไม่มีของแท้เลยครับ ดูครับ คู่ต่อมาครับ ผมได้จอแดนตัวนี้มาครับ เนี่ย ตัวนี้ได้มาแพงหน่อยครับ ได้มา 550 บาทนะครับ แต่ก็ถือว่าถูกมากสำหรับจอแดนราคานี้ของแท้เนาะ สภาพก็เดิมๆเลยครับ เต็มๆพื้นนะครับ ไม่มีฉลับหายไปเลยนะครับ คือเต็มทุกดอกนะครับ สองคู่นี้ 1,000 มีทอนนะครับ สองคู่นี้รวมกันแล้วก็แค่ 680 บาท โอ้โห จอแดนแท้หนึ่งคู่ Yeezy แท้หนึ่งคู่ ซื้อมือหนึ่งนะครับ มือหนึ่งคู่นี้ 8,000 นะครับ ใน eBay ใน StockX มีขายนะครับ 8,000 ตัวนี้มือหนึ่ง 7,000 กว่าบาทครับ 7,000 8,000 กว่าบาทครับ resale 10,000นะครับ ประมาณนี้ รวมกันแล้วครับสองคู่นี้ผมต้องใช้เงินเกือบ 20,000 นะครับ ถ้าซื้อมือหนึ่งเนี่ย แต่ผมซื้อมือสองนะครับ ในโรงเกลือนะครับ ในราคาแค่ 130 บาท และก็ 550 บาท เดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ ว่าตอนผมถามแม่ค้าเดี๋ยวดู reaction ของผมนะครับ ว่ามันถูกหรือมันแพงครับ 130 บาท พี่ครับเขาเอาอย่างพี่ ขายไหมครับ คู่เท่าไหร่ครับ
50 50 លក់ទៅ
ฮะ 130 เอาคู่เดียวก็ 130เหรอครับ พี่อ่ะ Yeezy แท้ 130 บาท แจ็คพอตนี่ร้านนี้ครับ 130 บาทครับ แท้ 100% สุดยอด